สวัสดีครับผมเมฆพัฒน์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูพระกุ สมัย ทวารวดีนะ อายุพระก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีเป็นอย่างน้อยนะ ศิลปะยุคนี้ก็จะมีแถวนครปฐมด้วยนะสิงห์บุรี แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดนะ ส่วนกทมใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาส่องพระกุเนื้อทองคำ เขาเรียกว่าทองคำโบราณเนาะแกะทองคำโบราณ อาจจะมี ทั่วองค์ไหมหรือไม่ทั่วองค์เดี๋ยวมาลองชมดูนะเดี๋ยวผมจะพาส่องดูนะ พระท่านสวยงามมาก เป็นลักษณะ อ่อนช้อยสวยงามนะถึงพระจะขึ้นรูปแบบ ธรรมชาติโบราณนะ แต่ความอ่อนช้อยเรามองมีรอยยิ้มมีหน้าตามีจมูก มี ลักษณะที่สวยงามอ่อนช้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พระองค์นี้จะมี วรรณะอะไรอยู่ในเนื้อพระบ้างนะฮะมาชมครับไปลุย อืม มีออกสนิมแดงด้วยนะมีออกสนิมแดงด้วย แล้วก็มีคราบ ขี้เบ้านะเป็น เขาเรียกอะไร พวก ดินขี้วัวเนาะดินโบราณนะเนี่ย ละเอียดยิบนะ สวยงามมากเลยนะดูนะ ดินพวกนี้เป็นดินที่แข็งแล้วนะ ไม่สามารถแกะได้นะผมก็ไม่ได้ทำอะไรให้ แล้วนะผมก็ได้แค่ พามาชมเนาะ แล้วก็มีขี้วรรณะ สนิมหลายๆวรรณะนะ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนะอาจจะเป็นวรรณะโลหะที่เขาผสมในยุคโบราณนะที่เขาหาได้ เขาว่ามาผสมใส่เป็น เนื้อพระในหล่อโบราณนะ พระองค์นี้จะเป็นลักษณะของการแก่ทองคำโบราณนะ พระทองคำโบราณนี้ตามที่ผมศึกษามาก็คือท่านจะไม่ เหลืองจนอลามนะแต่ท่านจะเหลืองอย่างนี้นะเหลืองขุ่นๆ แต่ถ้าดงตรงแสงโดนแสงก็จะ ท่านก็จะเด่นขึ้นมาเลยนะแต่พระองค์นี้มีพุทธคุณนะผมจับดูแล้ว ก็คือจะมีกระแส พลังงานไฟฟ้าสถิตวิ่งอยู่นะ วิ่งเข้าไปหาตัวมือนะเพราะผมได้มาสององค์นะ พระกุชุดนี้ ซึ่งก็เป็นบารมีของท่านนะดลจิตดลใจให้ไปเจอนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันต่อนะดูนะคราบสนิมทองคำนะแดงๆนะ คนโบราณเขาก็จะมีแต่งผิวแต่ง อะไรเพิ่มเติมนะตามความ ศรัทธาของคนโบราณนะ นะตรงไหนที่ตองแต่งไม่ได้เขาก็จะปล่อยไปแล้วเขาก็ สวยงามมากเลยนะเป็นปางเหมือนกับยิ้มนะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะ ในลักษณะเหมือนจะสู้ เวลาเขาโดนแสงเขาก็จะออกทองๆนะ มาดูข้างหลังดูนะ โทษนะ บางทีแสงก็ตีไปตีมานะ สวยงามนะ ดูคราบของ วรรณะต่างๆนะ โอ้โห รถกับข้าวมาแล้วนะ ดูความ สวยงามของเขานะ เป็นพระที่ สวยงามยิ่งนักนะ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกขี้โลหะต่างๆที่เขา ติดมากับแร่ ในการผสมเป็นพระองค์นี้นะ เอาแล้วนะสำหรับวันนี้ มีโอกาสเดี๋ยวจะพามาชมอีก องค์หนึ่งนะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม